ที่ผมตั้งหัวข้อไว้ในคืนนี้ว่า ถ้าเศรษฐาหลุด พิธาคือนายก ยังไง มาร์กแม่งเปลี่ยนทุกวัน นะครับนะ ผมเปลี่ยนทุกวันตามสถานการณ์ผมบอกแล้วไงว่าวันนี้ถ้าเกิดใครจะดูดคลิปผมไปนะครับผมพูดจบคืนนี้พรุ่งนี้เช้าคุณต้องออกคลิป แต่ไม่ใช่ทิ้งไว้สี่ห้าวันแล้วมาออกเพราะข้อมูลมันจะล้าสมัยข้อมูลผมไม่เคยเหมือนเดิมครับ ผมมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาตลอดผมก็จะเปลี่ยน เรื่องพูดตั้งแต่เรื่องทักษิณประกันไม่ประกันเลยไหม จนนั้นทักษิณหนีออกนอกประเทศจนนั้นทักษิณต้องสู้ นะครับมันคืออะไรเพราะว่ามีข้อมูลมีเหตุการณ์เข้ามาทำให้สถานการณ์เปลี่ยนการวิเคราะห์ผมก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไม่ใช่ผมพูดอ้าวเมื่อวานมึงพูดอย่างนี้วันนี้ทำไมมึงพูดไม่เหมือนกันเอา ก็เวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยน ข้อต่อรองเปลี่ยน วันนี้นะ ผมได้อินไซต์มาแล้วนะ เออครับ เพราะงานนี้นะครับ ทักษิณไม่หนีแน่นอนแล้วครับ เพราะหนีไม่ทัน นะครับ นะทักษิณส่งสัญญาณสู้เต็มที่ แล้วก็มั่นใจด้วยว่า ได้ประกันตัวแน่นอน นะอันนี้นะเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นะครับได้ คุยกับผมเรียบร้อยแล้วว่า วันนี้ ทักษิณไม่ถอยแต่คุณก็รู้ใช่ไหมว่าผมนี่สนิทกับ คนเยอะแยะไปหมดแล้วตอนนี้นะ แล้วก็หลายคนก็พูดไม่ได้ ถึงรู้ก็ต้องอมไว้นะเพราะอมไว้ก็ท้องอืดพอท้องอืดก็อยากระบายไม่รู้จะมาระบายกับใครก็มาระบายมาร์คพิทบูลฟังพอมาร์คพิทบูลฟังมาร์ครู้โลกจะรู้ทันทีเลย นะ นะดังนั้นวันนี้ ยืนยันวงในเรียบร้อยว่างานนี้ทักษิณไม่ถอย ทักษิณสู้แน่นอน นะครับนะอันนี้ทักษิณสู้เนี่ย นะครับ ไอ้ คดีนี้เป็นคดีที่โทษไม่ได้หนักหนานะครับถือเป็นคดีจิ๊บจ้อยนะครับ อ่าเป็นคดีจิ๊บจ้อยมาก สารภาพ อาจจะลดโทษด้วย นะครับแต่ว่าการสู้กันในศาลปกตินี่ สามศาลครับ เยอะดีๆนี่ได้สิบปีแน่ๆนะครับนะ ดังนั้น งานนี้ ชัดเจนว่า ผมได้รับแหล่งข่าวยืนยันว่า งานนี้คุณทักษิณสู้แน่นอน แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจ ว่าจะได้รับการประกันตัว นะครับไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ให้ประกัน แล้วก็ด้วย ความร่ำรวยคุณทักษิณเนี่ยใครก็อยากเป็นเพื่อนกับคุณทักษิณ <laughs> โอเคนะ แต่คุณเศรษฐาเนี่ย ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบ รอดหรือไม่รอด นะครับ นะ กรณีคุณเศรษฐา นะครับมีทางออกสามทาง อีกเช่นเดียวกันนะครับนะทางเลือกมันเยอะนะ ดังนั้น ในใดๆในโลกนี้ล้วนอนิจจังนะ ไม่มีอะไรแน่นอนความแน่นอนคือความไม่แน่นอน นะครับใช่ไหม วันนี้คุณเศรษฐาเนี่ย มีทางออก มีทางที่จะหลุดจากเก้าอี้นี่อยู่สามช่องทาง ทางแรกเลยนะครับ คือลาออกเอง ใช่ไหมครับ แล้วลาออกเองนี่จะด้วยดิวหรือไม่ดิวหรือจะอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าโอเคทางที่หนึ่งคือลาออกเอง ทางที่สองคือถูกศาลสั่ง นะครับ ถูกศาลสั่ง ให้หลุดจากเก้าอี้ และทางเลือกที่สามก็คือ คุณเศรษฐายุบสภา ดังนั้นการเมืองไทยวันนี้มันเข้มข้นมาก นะ ดังนั้น เอาละครับ วันนี้นะวงใน สายข่าว ยืนยันมาว่า ถ้าทักษิณสู้นี่ เศรษฐาอาจจะมีสิทธิ์สูงมากที่ต้องหลุดจากเก้าอี้ ใช่ไหมครับเพราะ การบีบทักษิณเนี่ยครับ มันก็เพื่อต่อรองเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ทักษิณสู้ ไม่ยอมให้บีบ นะดังนั้น จึงเป็นไม่มีทางเลือกอื่นที่ต้องเดินครับกลุ่มอำนาจเก่า ยังไงก็ต้อง ทำอะไรทักษิณไม่ได้ก็ต้อง ไปจัดการที่เศรษฐา ดังนั้นโอกาส เศรษฐาหลุดจากเก้าอี้สูงมาก อันนี้แหล่งข่าว นะครับคมลอย แจ้งมานะครับผมก็เอามาเล่าให้ฟังนะนี่คือการวิเคราะห์วันนี้ทุกช่องนะมีการวิเคราะห์หมดคนละทิศคนละทางครับคุณก็ฟังทุกช่องนั่นแหละ และคุณก็มาชั่งน้ำหนักกันเองนะว่าช่องไหนแม่งมีความเป็นไปได้มากกว่ากัน แม้รวมไปทั้งช่องผมคุณก็ไม่ต้องเชื่อนะ นะยิ่งวันนี้ผมอาการไม่ค่อยปกติอย่างนี้ด้วยนะ ขออนุญาตเจือจาง ความข้นของเลือดนะครับ เอาละ ดังนั้นเมื่อคุณทักษิณประกาศชักธงรบแล้วเนี่ย นั่นคือการ ต่อสู้กันระหว่าง อำนาจเก่า กับ เพื่อไทย แต่วันนี้เพื่อไทย ได้เปรียบเพราะว่ากำอำนาจรัฐอยู่ในมือ ถ้าเกิดว่าฝ่ายอำนาจเก่าต้องการจะ ชิงความได้เปรียบคือต้องลดอำนาจ ของพรรคเพื่อไทยลงใช่ไหม นั่นก็คืออะไรครับ อำนาจอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวนายก ถ้านายกหลุดจากเก้าอี้ นั่นคือเป้าหมายใช่ไหมครับ แต่ คุณทักษิณก็รู้เรื่องนี้ดี ว่าโอกาสที่จะถูกหลุดจากเก้าอี้มี แต่ถ้าหลุดเก้าอี้แล้วไม่สู้และยอมและถูกหักหลังอีกเนี่ย จะยิ่งแก้สถานการณ์ลำบาก ดังนั้นก็เลยมีข่าวออกมาว่างานนี้สู้แน่ เพราะอะไรครับการสู้ครั้งนี้นะครับ อย่าลืมว่า คุณเศรษฐาเนี่ยยังมีช่องทางคือยุบสภา นะครับหรือลาออกเอง นะครับหรือแม้กระทั่งถูกศาลสั่งก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือพรรคอันดับสองนะ ใช่ไหมครับในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย มันขาดเพื่อไทยไม่ได้ แต่ว่าถ้าขาดเพื่อไทยไม่มีใครตั้งรัฐบาลได้ เพราะว่าก้าวไกลเอง ก็คงไม่ไปรวมกับทางนั้นแน่ใช่ไหมครับ ดังนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ที่ เพื่อไทยจะต้องจำใจจับมือกับ ก้าวไกล นะครับ นะ ในกรณีที่ คุณเศรษฐาต้องหลุดจากเก้าอี้ไม่ว่าจะลาออกเองหรือจะถูกศาลสั่งก็แล้วแต่นะครับตำแหน่งนายกมันจะว่างลง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการโหวตใหม่ครับ แต่การโหวตใหม่ครั้งนี้ไม่มีสวเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะเป็นการโหวตโดยสสล้วนๆ ซึ่งก็รู้แล้วถ้าเกิดก้าวไกลกับเพื่อไทยรวมมือกันเนี่ยครับ ยังไงก็สองพรรคพอเลย ไม่ต้องไปพึ่งใครใช่ไหมครับแต่มันอยู่ที่ว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยจะตกลงกันไงระหว่าง คุณตุ้งติ้งกับคุณพิธา ใช่ไหมเออดังนั้นน้ำหนัก ก็เพื่อให้ทุกอย่างยอมเนี่ยครับ ผมนึกว่าพิธาคือเต็งหนึ่งแล้วนะนาทีนี้นะ นั้นด้อมส้มวันนี้เห็นไหมใส่เสื้อสีส้มเนี่ย เตรียมเฮได้เลย ถ้าเศรษฐาหลุด แล้วทักษิณสู้ นั่นก็หมายความว่า เพื่อไทยอาจจะต้องยอมดันพิธาขึ้นมาเป็นนายก ยังไงดีใจไหมถ้าดีใจรออะไรอยู่หัวใจมาเยอะๆสิครับ นะใช่ไหมมันไม่มีทางอื่นเพราะเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้นะ คุณคิดดูเอาแล้วใครขึ้นมาเป็นนายก ลุงเลิงไม่ได้มีสิทธิ์อยู่แล้วใช่ไหมเออ ดังนั้นทางเดียวนะที่จะยอมกับ นะ ให้เพื่อไทยได้อยู่ในรัฐบาลต่อ ก็คือจำเป็นต้องยอมดันพิธาขึ้นมาเป็นนายกไงครับพี่น้อง พิธาจึงกลายเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะเวลานี้อันนี้มาร์คพิทูฟันธงก่อนนะผมเชื่อว่ายังไม่มีช่องไหนพูดหรอก เพราะผมเพิ่งจะกลับเข้ามาบ้านนี่นะ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุด เออเห็นไหม อ้าวดีใจฉลองกันเลยไหมครับอ้าวฉลองกันหน่อย เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะเย้ ดีใจไหมครับพี่น้อง อืม เอาต่อมานะครับ งานนี้ ถ้าเศรษฐาหลุด นะผมพูดในกรณีเศรษฐาหลุดนะ มันตัวเลือกหรือตัวเดียวเลยที่เด่นที่สุด นะ แต่ผมก็เชื่อว่า เพื่อไทยไม่มีทางจับมือขั้วเดิมและดันอุ๊งอิ๊งแน่นอน หรือจะดันอนุทินก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน หรือจะดันลุงก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าโอกาสถูกหักหลังกันสูงมาก นะนั่นไหนๆก็จะสู้แล้วนี่ ก็จำเป็นต้องต้องย้ายข้างครับ ไม่เอาค่ะยุบสภาเลือกตั้งใหม่ คุณคิดได้ไง แต่เพื่อไทยเขาจะยอมหรือเปล่าล่ะครับ ในเมื่อวันนี้ สถานการณ์เขามันเป็นต่ออยู่นะครับ ถ้าตัดเรื่องคุณทักษิณออกไปนี่ครับ ไม่สามารถเอาคดีคุณทักษิณมาบีบได้นี่เพื่อไทยเขาเป็นต่อนะ เขาเป็นคนที่ถืออำนาจอยู่จะยุบสภาก็จะลาออกก็ได้นะ ใช่ไหมครับ เออนั้นเขาเรื่องอะไรครับจะยุบสภา ในเมื่อเขายังมีทางเลือกโดยไม่ต้องยุบสภาไม่ต้องเลือกตั้งใหม่นี่ แล้วเลือกยุบสภาแล้วจะมั่นใจได้ไงว่าเขาจะได้ที่หนึ่งอ่ะเขาก็ได้ที่สองเหมือนเดิมอ่ะแล้วเผลอน้อยกว่าเดิมอ่ะ เห็นไหม ดังนั้นสู้ ยอมดันพิธาขึ้นเป็นนายกไม่ดีกว่าล่ะ เพราะถ้าเกิดก้าวไกลล้วนๆโดดๆมันก็ไปไม่ได้ก็ต้องพึ่งเพื่อไทยอยู่ดีอ่ะถ้าอยากให้พิธาเป็นนายกไง เออ นี่ไงผมนึงรีบวันนี้ในความจริงนะ มาดึกขนาดนี้เนี่ยผมต้อง เมาด้วย <laughs> นอนเลยดิใช่ไหมแต่วันนี้ผม ได้ข่าวเด็ดประเด็นเด็ดประเด็นดึกมาเนี่ย รีบมาอัปเดตให้ฟังไงว่าสถานการณ์ล่าสุดจะเป็นแบบนี้ เออ ผมได้ข้อมูลจากสำนักข่าวโคมลอย <laughs> เออนะอ่าดังนั้น เรามารอดูกรณีทักษิณสู้ ไม่หนีไม่มีไม่จ่าย นะครับ ยังไงก็ยินดีเดินสู่กระบวนการเพื่อที่จะ พูดความจริง เพื่อที่แฉความจริงในศาลแล้วก็อาศัยเงื่อนเวลาเพราะคดีนี้ไม่ได้คดีร้ายแรงมากมายอะไร นะครับโทษจำก็ไม่กี่ปี แล้วก็ต้องต่อสู้ถึงสามศาลเนี่ย นะครับ ดังนั้นสามารถยื้อได้ขี้หมูขี้หมาก็มีห้าหกปี เออฉะนั้นก็โอเคตัดปัญหาไปแล้วอันนี้ก็เหลือว่าเศรษฐารอดไม่รอด ถ้าเศรษฐาไม่รอดเอาใครเป็นนายกนะเรื่องประเด็นยุบสภาผมก็เชื่อว่าอันนั้นคือทางเลือกท้ายสุด ยกเว้นคือก้าวไกลไม่เอาด้วย ก็คือจำเป็นต้องยุบสภา แต่จะเอาลุงกลับมาผมเชื่อว่าเพื่อไทยไม่มีทางแน่ นะดังนั้นอยู่ดีๆในก้าวไกลเนี่ยพิธาจะได้เป็นนายกคุณคิดว่าก้าวไกลจะเอาไม่เอา เออ นะ คุณคิดว่าก้าวไกลจะเอาไม่เอา เอาถามคุณก่อนนะครับ ผมถามคุณเอาทีเนี้ยถ้าเกิดว่าจำเป็นแล้วเนี่ยเศรษฐาลาออก หรือหลุดก็แล้วแต่นะครับ แล้วเพื่อไทยบอกเฮ้ยพิธาเป็นนายกให้หน่อย ตั้งรัฐบาลใหม่คุณว่าก้าวไกลเอาไหม นะ ก้าวไกลเอาไหมไม่เอาเหรอ คุณไม่ใช่พิธา เออนะเอาผมตั้งไว้เป็นเอาละครับแต่ที่แน่ๆนะครับ ถ้าเศรษฐาลาออกเนี่ยลุงหมดสิทธิ์แน่นอนอยู่แล้ว นะครับ เพราะการลาออกเศรษฐานี่ไม่ได้เป็นการดีลนะว่าโอเคกูยอมลาออก แล้วก็จะให้ยอมให้ใครสักคนหนึ่งกลับมาเป็นนายก เพราะว่าทักษิณคงไม่เชื่อ นะครับ ว่าจะไม่โดนต้มหรือไม่โดนหักหลัง ถ้าเกิดลาออกแล้วก็ยอมดัน ใครสักคนหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งเป็นคนที่ อาจจะหักหลังทักษิณนี่เนี่ย ผมเชื่อว่าทักษิณคงไม่เสี่ยงแน่ มันอันตรายเกินไป ไหนๆจะสู้แล้ว ก็ควรจะสู้โดยที่ คนที่ถืออำนาจไม่ใช่ฝั่งอำนาจเก่า นะครับ เพราะลุงหมดสิทธิ์ไปแล้วสวไม่มีสิทธิ์ที่จะมาโหวตใดๆทั้งสิ้นดังนั้นฆ่าชื่อทิ้งได้เลยทั้งสองลุง นะครับ อ้าว แต่มันมีเงื่อนไขครับนะ ถ้าเกิดก้าวไกลถูกยุบ นะครับ อ่า อันนี้อีกกรณีหนึ่งก็อย่าลืมว่าก้าวไกลก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันคือว่าก้าวไกลจะถูกยุบหรือเปล่า ถ้าถูกยุบและพิธาถูกตัดสิทธิ์โอเค งานนี้คุณตุ้งติ้งขึ้นแน่นอน มันไม่มีทางเลือกอื่น ใช่ไหมจำเป็นนะครับ จำเป็นต้องดันตุ้งติ้งขึ้นมาแทนนะครับ แต่ถ้าเกิดตัดสิทธิ์แล้ว ยุบพรรคแล้วไม่ตัดสิทธิ์ นะครับยุบพรรคแล้วไม่ตัดสิทธิ์นะ พิธาก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่เหมือนเดิม นะพรรคที่ถูกยุบก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามีการตั้งพรรคสำรองไว้แล้วใช่ไหมพรรคก้าวใหม่เรื่องนี้นะ นะหรือก้าวไปไกลๆหรือก้าวให้ไกลกว่าเดิมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จำนวนสสก็ยังเท่าเดิม อาจจะหายไปนิดหน่อย แต่ถ้ารวมกับเพื่อไทยแล้วก็ยังตั้งรัฐบาลได้อย่างสบายๆนะงั้นพิธาก็ยังเป็นนายกเหมือนเดิมครับพี่น้อง ดังนั้นวันนี้ ผมให้พิธาเต็งหนึ่งนะ ผมให้พิธาเต็งหนึ่งนะที่จะเป็นนายกนะแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งครับเพื่อไทยดัน พิธาเป็นนายกเนี่ย แล้วไปผลักดันแก้กฎหมาย หรือนิรโทษกรรมเนี่ย พิธาก็เป็นพรรคอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นนายกมันมีความชอบธรรม ที่เขาจะผลักดันเองแต่ถ้าเกิดเพื่อไทยขึ้นมาแล้วคุณตุ้งติ้ง นะมันไม่สง่างาม จะถูกคำครหาว่าทำเพื่อพ่อตัวเอง ใช่ไหมนี่คือทิศทางที่เราจะไปในข้างหน้าผมเลยมองว่าถ้าก้าวไกลนะพิธาไม่ถูกตัดสิทธิ์ดีกว่า แต่ส่วนถูกยุบไม่ยุบไม่เป็นไรถ้าไม่ยุบก็เดินหน้าต่อเลยถ้ายุบก็มีพรรคสำรองไว้แล้ว นะแล้วแต่ถ้าพิธาไม่ถูกตัดสิทธิ์พิธาคือนายกเต็งหนึ่งแน่นอน ฟันธง อ่า ยังไง